สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie inverter ยี่ห้อ SUOER รุ่น 1000 VA ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดสิงห์บุรี ลูกค้าแจ้งว่าอาการเปิดไม่ติดเนื่องจากไฟเกิน ข้อมูลแจ้งว่า สาย Y ที่เชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ช็อตทำให้ไฟเกิน ช็อตยังไง ก็ไม่ทราบนะฮะช็อตแล้วไฟเกิน ก็คืออาการเครื่องตามที่ลูกค้าแจ้งมานะฮะก็คือเปิดไม่ติด นะครับ ก็ถ้าไฟเกินเนี่ยอาจจะมีปัญหาในส่วนของ ภาคจ่ายไฟเลี้ยงชุด 24 โวลต์นะครับ จากข้อมูลเบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่ายังไม่เคยผ่านการซ่อมนะฮะก็เดี๋ยวแกะดูภายในกันว่า มี ส่วนใดช็อตเสียหายนะครับ จากการตรวจเช็คเบื้องต้น นะครับเท่าที่ดูด้วยตาเนี่ย ไม่มีอุปกรณ์ตัวใดช็อตเสียหายนะครับอุปกรณ์ยังอยู่ในสภาพปกติหมดทุกตัวนะฮะ ซึ่ง ถ้าไฟเกินเนี่ย อุปกรณ์ที่มันจะเสียหายนะครับก็คือตัว capacitor เนี่ยจะระเบิดนะฮะบางตัวหัวปูดบางตัวก็ระเบิดออกมาเลยนะครับแล้วก็ Zener diode ตัวนี้จะช็อตนะครับ แต่จากการตรวจเช็ค วัด เบื้องต้นแล้ว Zener diode ไม่ช็อตนะครับก็แสดงว่าภาคจ่ายไฟไม่เสียนะฮะตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดนะครับ ก็ดูแล้วมันไม่มีอะไรช็อตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบจ่ายไฟ DC เข้าดูนะฮะดูว่าตัว grid tie นั้นเปิดติดหรือเปล่า ครับเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ 42 โวลต์นะครับ เข้าที่ตัว grid tie นี่นะครับจ่ายไฟเข้าที่ 42 โวลต์แล้วตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ไม่ช็อตนะฮะไม่มีอาการช็อตแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับกระแสไปอยู่ที่ 0 แอมป์แล้วฮะ 0.00 แอมป์ไม่ช็อต ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับว่าเปิดติดหรือเปล่า ตัวเครื่องเปิดติดนะครับ นี่นะครับไฟสีแดงกระพริบ ตัวเครื่องเปิดติดเดี๋ยวลองเสียบจอนะฮะ จอติดหรือเปล่า ลูกค้า ข้อมูล จากลูกค้าแจ้งมาว่าเครื่องเปิดไม่ติดเนื่องจากไฟเกินนะครับ แต่ทดสอบ เบื้องต้นนี่เปิดติดนะครับ ทีนี้เสียบจอเข้าไปแล้วนะฮะ จอแสดงผลก็ติดปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คไฟเลี้ยงดูหน่อยนึง ว่าไฟเลี้ยงปกติหรือเปล่า พอลูกค้าแจ้งว่าไฟเกินเปิดไม่ติดแต่ว่า พอตรวจเช็คแล้วเครื่องทำงานปกตินะฮะ เดี๋ยววัดไฟเลี้ยงชุด 24 โวลต์นะครับ ที่ขา 1 ของ IC 78M12 นะครับจะต้องมีไฟประมาณ 24 โวลต์นะฮะตรงนี้ นี่นะครับ มีแรงดันที่ 24.22 นะครับ ไฟปกตินะครับ ไฟเลี้ยงชุด 24 โวลต์ปกตินะฮะ วัดไฟ 12 โวลต์นะครับ ที่ขา 3 ของ IC 78M12 นะฮะ มีแรงดัน 11.94 นะครับปกติ ต่อไปวัดไฟเลี้ยง 5 โวลต์ที่ IC 78M05 นะครับที่ขา 3 มีไฟ 5.03 นะครับ แรงดันไฟเลี้ยงปกติหมดนะฮะตัว grid tie เปิดติดนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบรันเบื้องต้นดูเลยนะครับตัว grid tie คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ดูจากสภาพตัวเครื่องแล้วก็ปกติมันทุกอย่าง เปิดติดไม่มีอุปกรณ์ใดๆเสียหายนะครับ นะครับตัว grid tie สามารถรันได้นะครับ เปิดติดรันได้เดี๋ยวดูกำลังวัตต์กันหน่อยนึงว่าปกติหรือเปล่านะครับ จะต้องได้เกิน100 วัตต์นะครับผม limit กระแสไว้ที่3 แอมป์ สูงสุดอยู่ที่106 วัตต์นะครับ นะครับ105 วัตต์นะฮะ ปกตินะครับผลิตไฟได้ปกติทำงานปกติผลิตไฟได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆย้ำอีกทีนะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า เปิดไม่ติดเนื่องจากไฟเกินนะครับสายวายที่เชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ช็อตทำให้ไฟเกินนะฮะ แต่ว่า จากการตรวจเช็คแล้ว ไม่มีอาการเสียใดๆนะครับเครื่องเปิดติดปกติ run ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบ run ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ก็ผมจะปรับกระแสไปที่ 18 แอมป์นะครับสูงสุดที่ power supply ตัวนี้จ่ายได้นะครับ ถ้า grid tie ทำงานได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟ ได้ ไม่ต่ำกว่า 590 วัตต์นะครับถ้าต่ำกว่า 590 ก็แสดงว่าไม่ปกติถ้าเกิน 590 วัตต์ขึ้นไป ก็แสดงว่าทำงานได้ปกตินะครับ ตัวพัดลมนะครับ จะทำงานที่ กำลังวัตต์ราวๆ 450 วัตต์นะฮะ ลองดู เริ่มรันแล้วนะฮะดูกำลังวัตต์กัน พัดลมทำงานแล้วครับ กำลังวัตต์สูงสุดนะครับได้อยู่ที่600เท่าไหร่เมื่อกี้มองไม่ทันนะฮะ แต่เกิน590นะครับ ตัวพัดลมไม่ค่อยดีแล้วนะฮะพัดลมทำงานมีเสียงดังนี่นะ604 วัตต์นะครับสูงสุดแต่ว่ามันรันแล้วตัดนะครับดึงกระแสสูงสุด จนตัดไปนะครับ แล้วก็กลับมารันใหม่ นี่นะครับสูงสุด เกิน590วัตต์นะครับ นะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ604วัตต์605วัตต์นะผมลดกระแสลงหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวพัดลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ ตัวพัดลม ตอนทำงานแรกๆเสียงดังหน่อยนึงนะฮะแต่สักพักก็จะเงียบ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะฮะ เพราะว่าพัดลมมันเสียงค่อนข้างดัง ก็เดี๋ยวสรุปนะครับตัวนี้ ไม่เสียนะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดเนื่องจากไฟเกินนะครับตรวจเช็คแล้ว เครื่องทำงานปกตินะครับไม่ได้เสียตามที่ลูกค้าแจ้งนะฮะ ก็ ตัวนี้ ก็ไม่ได้ซ่อมนะครับไม่ได้ซ่อม เพราะว่าตัวเครื่องไม่เสียเดี๋ยวประกอบ นะครับแล้วก็ส่งกลับ ก็เดี๋ยว มีค่าตรวจเช็คเบื้องต้นหน่อยนึงนะครับกับค่า ถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวผมทำความสะอาดในส่วนของตัวพัดลมนะครับ2ตัวนี้ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะแก้ไขหยอดน้ำมันไปให้นะครับแต่ว่า ลูกค้า ต้องไปหาสั่งพัดลมมาเปลี่ยนนะครับเป็นพัดลมขนาด มันเป็นขนาด50ไม่ใช่5020นะครับถ้า5020เนี่ยจะใส่ไม่ได้นะฮะเป็นขนาด50มิลนะครับ50มิลเนี่ยความหนาน่าจะประมาณ15มิลนะฮะพัดลมตัวนี้นะครับถ้าสั่ง ขนาดความหนา20มิลมาจะใส่ไม่ได้นะครับ ใส่แล้วมันจะติดตัว ซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้นะฮะเนี่ยอย่างเนี้ยตัวนี้ผมสั่งมานะครับ20มิล เนี่ยครับใส่ไม่ได้ ตัวพัดลมลูกค้าไปหาสั่งเปลี่ยนเองนะครับ ผมไม่ รับเปลี่ยนพัดลมเพราะว่าตัวพัดลมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ คือ มัน ไม่เคยเจอพัดลมดีเลยเท่าที่สั่งมาเปลี่ยนนะครับ ของเพื่อนสมาชิกที่สนิทคุ้นเคยกัน สั่งมาเปลี่ยนเนี่ย น่าจะ โดนไป6ตัวแล้วมั้งนะครับใช้ได้ ไม่ถึงเดือนพัดลมพังนะฮะใช้ได้ไม่ถึงเดือนพัดลมพังพัดลมไม่หมุนนะครับพอพัดลมไม่หมุนแล้วเกิดปัญหาก็คือถ้า เราไม่ได้สังเกตทุกวันเนี่ยนะครับพัดลมวันไหนพัดลมมันฝืดจนไม่หมุนเนี่ยนะฮะกริดทายพังนะครับ ก็ผมก็เลยตัดปัญหาว่า ไม่รับเปลี่ยนพัดลมมีลูกค้าถามเหมือนกันว่า ทำไมถึงไม่รับเปลี่ยนพัดลมเพราะว่ามันเป็น ปัญหานี้แหละพัดลมมันไม่ทนนะครับที่สั่งมา ตัวไม่ถึง100เนี่ยนะครับจะใช้ได้ไม่ถึงเดือนนะฮะก็ลองเยอะแล้วผม ของผมเองเนี่ยผมลองมาแล้ว4ตัวนะครับสั่งมาจากต่างประเทศด้วยใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง พังนะฮะไม่หมุนฝืดนะครับสั่งใหม่ในไทยมา ตัวหนึ่งก็ตกเกือบ100ได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์พังนะครับไม่หมุน ของเพื่อนสมาชิกผมเนี่ย สั่งมาจากในไทยนี่แหละนะฮะตัวหนึ่งก็ประมาณ50กว่าบาท ใช้ได้ไม่นานพัดลมไม่หมุนแล้วก็ไม่รู้ว่าพัดลมไม่หมุน จนตัว grid tie ร้อนจนพังไป2 รอบนะครับ ปัญหาเพราะว่า พัดลมมันไม่ทำงานแล้วเราไม่รู้นะครับ ทีนี้ถ้าผมเปลี่ยนให้ลูกค้าผมรับเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเนี่ย พอลูกค้าไปใช้งานเนี่ยได้ไม่ถึงเดือนแล้วพัดลมไม่หมุน grid พังเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาโทษผมว่าเปลี่ยนใส่พัดลมไม่ดี เอาพัดลมแบบไม่ดีใส่ให้ไปแล้วทำไอ้พัดลมไม่หมุนแล้วทำให้ grid พังนะฮะผมก็เลยตัดปัญหานี้ไม่รับเปลี่ยนพัดลมเพราะนั้นลูกค้า ท่านใดที่พัดลมมีปัญหาพัดลมไม่หมุนพัดลมฝืดนะครับท่านสั่งมาเปลี่ยนเองเลยนะครับ มันเปลี่ยนไม่ยากถอดอย่าง ตัว grid แดงตัวนี้ถอดน็อตแค่2ตัวนะครับก็ถอดพัดลมออกได้แล้วแล้วก็ดึงช็อกเก็ตออกนะครับแล้วก็เสียบพัดลมตัวใหม่เข้าไปขันน็อตจบนะฮะ อย่างตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีเสียงดังแล้วนะฮะเริ่มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมา หยอดน้ำมันให้เบื้องต้นแต่ว่าลูกค้า ต้องไปสั่งมาเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนใช้ไปนานๆมันอาจจะเสียจนไม่หมุนพอมันไม่หมุนนะครับมันฝืด มันจะพา ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเสียนะครับ ถ้าพัดลมพวกนี้นะฮะถ้ามันฝืดมันไม่หมุนนะครับมันจะกินกระแส เยอะกว่าปกติทำให้ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเสียอันนี้ปัญหาจะยาวนะฮะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนซะก่อนที่มันจะไม่หมุนนะครับ ก็ นะครับ สำหรับอาการเปิดไม่ติดนะฮะ ที่ลูกค้าแจ้งเนี่ยมีปัญหาที่ลูกค้านะครับลองไปตรวจสอบดีๆสายวายช็อตเนี่ยมันช็อตแล้วต่อดีหรือเปล่านะครับช็อตแล้วต่อดีหรือยังสายวายที่ช็อตนะครับเพราะว่าเปิดไม่ติดเนี่ยไฟ น่าจะไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาไม่ถึงตัว grid tie นะครับถ้า ไฟแผงมาถึงเนี่ย ยังไงก็ต้องเปิดติดแน่นอนเพราะว่าตัว grid tie ไม่เสียหายนะครับลองดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับเปิดติดทำงานได้นะครับ รันแล้วนะฮะ ครับยังไงก็ลูกค้าลองไปตรวจสอบระบบของตัวเองดูให้ดีนะครับ จริงๆแล้ว การใช้งานพวกอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เนี่ยเราต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับมันเปิดไม่ติดต้องวัดไฟดูนะฮะอย่างที่ผมเคยแนะนำไปหลายๆคลิปนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า ลูกค้าได้ดูกันบ้างหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะไม่ได้ดูเนาะนะครับเครื่องเปิดไม่ติดต้องทำยังไงผมมีแนะนำอยู่หลายคลิปมากๆนะฮะอาการเปิดไม่ติดนะครับเบื้องต้น วัดไฟ DC ที่ขั้ว Input ก่อนนะฮะเราต่อแผงเข้ามาเนี่ยนะครับ ต่อแผงเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยเราเอามิเตอร์มาจิ้มวัดเลยนะฮะ ตั้ง DC จิ้มวัดนะครับว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับถ้าตรงนี้มีไฟเครื่องเปิดไม่ติดก็อาจจะมีปัญหาที่ในตัวเครื่องแต่ว่าถ้าที่ตรงนี้ไม่มีไฟนะฮะ ไม่มีไฟ DC เนี่ย เครื่องมันเปิดไม่ติดนะครับ grid tie พวกนี้มันใช้ไฟ DC เลี้ยง ตัว MCU นะครับใช้ไฟจากแผงเลี้ยง MCU ถ้า ไม่มีไฟแผงจะเปิดไม่ติดนะครับมีลูกค้าหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่า ตัวจะส่ง grid tie inverter มาซ่อม grid tie เปิดไม่ติด เสียบปลั๊กถ่ายรูปมาให้ดูแต่ไม่ต่อแผง นะครับผมบอกว่าไม่ต่อแผงมันเปิดไม่ติดหรอกมันต้องต่อแผงนะฮะลูกค้าก็เอาแผงมาต่อจริงๆด้วยต่อแผงแล้วใช้ได้หลายๆคน ก็ ไม่มีความรู้นะฮะยังไงศึกษากันหน่อยนึงการใช้งานเรื่องนี้ต้องมีความรู้บ้างนะครับถ้าเราไม่มีความรู้เลยเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไม่ได้บางที grid tie ไม่เสียแต่เราไม่มีความรู้นะครับ พอมันเปิดไม่ติดเราก็ทำอะไรไม่เป็นนะฮะคิดว่าเสียก็ส่งมาพอส่งมาเนี่ยมันก็เสียทั้งค่าเสียค่าส่งใช่ไหมฮะค่าส่งกลับเดี๋ยวเสียอีกนะครับ เสียค่าส่งกลับอีกนะครับแล้วก็ ส่งมาเนี่ย บางร้านคิดค่าเช็คอาจจะแพงนะครับ ก็ท่านก็เสียเงินฟรีๆเลยอย่างน้อยๆเนี่ย 300-400 บาทส่งมา ส่งทั้งๆที่มันไม่เสียแทนที่ว่าเราจะไม่ต้องเสียเงินนะครับเราจะไม่ต้องเสียเงินส่งมาถ้าเราสามารถเช็คเบื้องต้นได้เองเช็คเบื้องต้นเองได้นะครับ ไม่ต้องเสียเงิน 300-400 400-500 หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ส่งมาโดย ใช่เหตุนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดกันใดก็ต้องขออภัยนะครับลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ